จากกรณีกลุ่มสมาชิกรัฐสภาสหรัฐ หก คน เดินทางมาถึงไต้หวันโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างปักกิ่งกับวอชิงตัน ก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ต้องออกมานำซ้อมรบ เพื่อปรามทั้งไต้หวันและอเมริกานั้น ทั้งนี้สื่อต่างประเทศรายงานว่าสถาบันอเมริกาในไต้หวัน ซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนสถานทูตโดยพฤตินัยของสหรัฐไทเป ยืนยันเรื่องนี้ผ่านถ้อยคำแถลงว่า คณะผู้แทนจากสภาคองเกรส จะพบปะผู้นำระดับสูงของไต้หวัน เพื่อหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์สหรัฐไต้หวัน ความมั่นคงของภูมิภาค และประเด็นสำคัญอื่นๆแห่งผลประโยชน์ร่วมกันต่อมาเพจ Facebook Thailand Vision ได้โพสต์ข้อความถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวอีกครั้ง ซึ่งมีเนื้อหาบางส่วนระบุว่า สื่อต่างประเทศรายงานว่ากองทัพจีนได้จัดการซ้อมรบรอบๆไต้หวันในวันนี้ ขณะที่สมาชิกรัฐสภาของสหรัฐกำลังอยู่ในระหว่างการเยือนกรุงไทเปของไต้หวัน เพื่อแสดงการสนับสนุนมิตรประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งรัฐบาลปักกิ่งกล่าวหาว่าสมาชิกรัฐสภาสหรัฐเหล่านี้เพิ่มความตึงเครียดโดยการเดินทางมาเยือนไต้หวันที่ถือเป็นการยั่วยุจีนกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนกล่าวในแถลงการณ์ว่ากองทัพจีนส่งเรือฟริเกตเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินขับไล่ไปยังทะเลจีนตะวันออกและบริเวณรอบๆไต้หวันแถลงการณ์นี้เผยแพร่ในช่วงเวลาเดียวกับที่คณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐกำลังจัดการแถลงข่าวที่กรุงไทเปของไต้หวันแถลงการระบุว่าปฏิบัติการซ้อมรบครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อตอบโต้การส่งสัญญาณที่ผิดของสหรัฐหลายครั้งก่อนหน้านี้ในประเด็นเรื่องไต้หวันด้านนายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ด้วยว่าด่วนนี่ใกล้เข้ามาแล้วสหรัฐกวนจีนส่งสมาชิกสภาผู้แทนกลุ่มใหญ่ไปเยือนไต้หวันเป็นสัญญาณว่ารับรองไต้หวันเป็นรัฐอีกระดับหนึ่งจีนประกาศจะตอบโต้อย่างรุนแรงในวันที่ สิบสอง ก็ได้เริ่มการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดใกล้ทะเลไต้หวันมีเรือรบถึง สี่สิบห้า ลำพร้อมเครื่องบินรบจำนวนมากและมีเรือบรรทุกเครื่องบินซานตองออกปฏิบัติการด้วยในการซ้อมรบใหญ่ครั้งนี้ประธานสีจิ้นผิงไปเป็นประธานด้วยตนเองด้วยชุดลายพรางจักรวรรดินิยมไม่มีวันลงจากเวทีด้วยตัวเองและจะไม่มีวันเลิกป่วนโลกโดยเด็ดขาดมีแต่ใช้สงครามที่เป็นธรรมไปทำลายสงครามที่ไม่เป็นธรรมเท่านั้นล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เพจ Facebook Thailand Vision ได้โพสต์ข้อความรายงานถึงความคืบหน้าซึ่งเป็นท่าทีของไต้หวันและสหรัฐโดยมีแหล่งข่าวระบุว่า กระทรวงต่างประเทศไต้หวันกล่าวหลังจีนซ้อมรบใกล้ๆไต้หวัน ขณะที่สมาชิกรัฐสภาสหรัฐเดินทางเยือนกรุงไทเปว่าการใช้กำลังทหารของจีนในการข่มขู่คุกคามไต้หวันจะยิ่งเพิ่มการสนับสนุนไต้หวันจากสหรัฐและประเทศอื่นๆที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย กระทรวงต่างประเทศไต้หวันกล่าวในการแถลงข่าวที่เผยแพร่ในช่วงค่ำของวันศุกร์ประณามการกระทำที่ดื้อรั้นและน่าขันของจีนซึ่งเป็นปฏิกิริยาต่อการเยือนของสมาชิกรัฐสภาสหรัฐการข่มขู่ของกองทัพจีนที่มีต่อไต้หวันนั้นจะยิ่งเพิ่มความมุ่งมั่นของประชาชนไต้หวันในการปกป้องเสรีภาพและประชาธิปไตยและจะยิ่งเป็นการดึงการสนับสนุนมาให้ไต้หวันจากสหรัฐและประเทศหุ้นส่วนที่เป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้นด้วยไต้หวันจะเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐและประเทศอื่นๆที่มีแนวทางเดียวกันในการปกป้องภูมิภาคอินโดแปซิฟิกให้มีเสรีภาพและเปิดกว้างและป้องกันขยายอิทธิพลของจีนที่มีอย่างต่อเนื่องวุฒิสมาชิกเบนแซสเซหนึ่งในคณะสมาชิกรัฐสภาหกคนที่เดินทางมาเยือนไต้หวันและพบกับประธานาธิบดีไฉอิงเหวินของไต้หวันกล่าวในแถลงการณ์ว่าจีนไม่สามารถข่มเหงรังแกสหรัฐหรือผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งของสหรัฐชาวอเมริกันไม่มีความรักให้กับเผด็จการแต่สนับสนุนประชาชนไต้หวันที่รักเสรีภาพ